สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับเดือนห้า สองพันยี่สิบสามนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ของเรานะครับในรอบ ในรอบลาวสตาร์นั้นมาในสายรูดนะครับพี่ๆแล้วก็ เฉียดแต้มเดียวนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเฉียดแต้มเดียวนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเมื่อวานผมก็ลุ้นอยู่เนาะ ก็ ผมให้เจ็ดกับหนึ่งไปผลที่ออกนะครับ หกหนึ่งสามกับสองศูนย์นะครับพี่ๆเราเน้นหนึ่งสองเนาะเขาออกสองศูนย์นะครับเราเน้นหนึ่งสี่เขาออกหนึ่งสามนะครับพี่ๆ สามตัวก็คืออย่างพลาดอย่างละแต้มเนาะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมก็ ในรอบนี้ใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่หนึ่งสามนะครับพี่ๆมาแค่สายรูดนะครับสายเจาะผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับผลที่ออกแปดสามสามกับสามหนึ่งนะครับของเราให้ไปศูนย์สามเนาะเน้นศูนย์สามก็ออกหนึ่งสามหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับมาแค่สายรูดในลาวสตาร์นะครับ ก็แนวทางลาวสตาร์นะครับก็ เดินบางทีก็มาสายรูดเนาะถ้าพี่ๆท่านใด ชื่นชอบสายรูดเนี่ยก็แนะนำได้นะครับส่วนสายเจาะเนี่ยก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับสลับสายเจาะ เรามาดูแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางวันนี้ ลาวสตาร์นะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลขแปด สายรูดผมให้ไปที่เลขสอง ประกบคู่ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม สองแปด นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่แปดสองหนึ่ง นะครับผม อันนี้ลาวสตาร์นะครับรอบบ่ายสามโมงกว่าเนาะ สองหนึ่งแล้วก็ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆส่วนลาวสตาร์ vip นะครับ ผมได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่ว่าตัววิ่ง ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่สอง สายรูดผมให้ไปที่เลขแปด นะครับ ตัวเจาะนะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ สอง แปดหนึ่ง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ วันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆเนาะทั้งสองรอบก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผม กับสวัสดีครับ